อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะ นะครับวิเคราะห์นะครับข้อมูล ของ ยางนะครับ เกี่ยวกับอากาศ ด้วยเหตุที่สภาวะนะครับโลกร้อน ยางนะครับ จะส่งผลกระทบกับยางอย่างไรบ้างนะครับ นี้ เราจะได้เตรียมการไว้นะครับ โลกนะครับที่กำลังร้อนขึ้นนะครับทำให้อากาศแปรปรวน แล้วส่งผลกระทบกับยางพาราทำให้ ยางพาราไม่ออก ถึงจะออกก็ออกไม่เต็มที่เหมือนกับที่เคยออก ในปีที่ผ่านๆมานะครับ เป็นกันทุกที่นะครับ ด้วย สภาวะ โลกที่ร้อนขึ้น ทำให้ฝนตก ไม่ตรงนะครับตามฤดูกาลที่ ผ่านมา จึงทำให้ใบยางนะครับมีความเสียหาย มีใบ เป็นเชื้อราในช่วงฤดูฝน ฝนตกไม่มีแสงแดด ทำให้ใบยางเน่า เป็นโรคใบร่วง ส่วนในฤดูแล้งนะครับ ช่วงผลัดใบก็ ยางแตกใบอ่อน ก็ทำให้ยางนะครับ ถ้าฝนตกลงมาทำให้ ใบยางอ่อนๆ เป็นจุดลายๆอย่างนี้นะครับ เป็นจุดลายๆอย่างนี้ เมื่อโดนฝน ในช่วง ฤดูฝน ใบก็จะเน่า เพราะว่ามันมี จุดดำๆอยู่แล้วนะครับ จุดที่ ใบมันเน่าเสีย ช่วงใบอ่อน แล้วพอใบมันแก่ก็ จะเป็นอย่างนี้นะครับ ทีนี้จะส่งผลกระทบให้ยาง ขาดความเข้มข้น แล้วก็ ทำให้ ยาง <coughs> ออกไม่เต็มที่นะครับ ถึงจะใส่ปุ๋ยบำรุงยังไงก็ออกไม่เต็มที่ ยางจะออกดีไม่ดีก็ ถึงจะใส่ปุ๋ยบำรุงดูแลอย่างเต็มที่ก็อยู่ที่อากาศด้วยนะครับ ถ้าอากาศเย็น กลางวันแดดร้อนกลางคืนอากาศเย็นยางออก แต่ถ้าอากาศร้อนทั้งกลางคืนกลางวันยางจะไม่ออกเลย อนาคตข้างหน้านะครับ ยางพาราจะต้องประสบปัญหากับโลกร้อน การกรีดเยอะก็ส่งผลให้ยางโทรมเร็ว จากที่เคยกรีด 2 มีด 3 มีดนะครับ ให้หยุด ให้ลดลงมานะครับ จาก 3 มีดเป็น 2 มีดนะครับ จาก 2 มีดให้ลดเหลือมีดเดียวเว้นวันนะครับ เพื่อให้ยางได้พัก แต่มันจะลำบากกับเจ้าของสวนนะครับ เพราะว่ารายจ่ายมันเยอะนะครับ รายจ่ายเยอะทีนี้ เราต้องหารายได้เสริมนะครับ ต้องหารายได้เสริมอย่างอื่นด้วย ถ้ากรีดยางอย่างเดียวไม่พอแน่นอนนะครับ อนาคตข้างหน้า ถ้าฝนยังตกไม่ถูกต้องตามฤดูกาลนะครับ <coughs> ทางใต้ก็อากาศแปรปรวนนะครับ ก็ <coughs> ต้องขออภัยนะครับ คอแห้งนะครับ วันนี้ก็รีบกรีดยาง ไม่ได้ดื่มน้ำก็คอแห้งนะครับ ของผมก็จะดูแลสวนนะครับ ด้วยการตัดหญ้านะครับ ปล่อยให้หญ้ารกในช่วงฤดูแล้ง ได้หญ้าต้นไม้ได้คลุมดินไว้เพื่อให้เกิดดินเกิดความชื้นนะครับ ไม่แห้งจนเกินไป ทำให้รากยางเดินหากินอาหารได้ต่อเนื่อง จะทำให้ยางออกสม่ำเสมอ ถึงลดก็จะลดไม่เยอะนะครับ ถ้าเรากรีดเยอะ มันก็ต้อง ต้องทำใจนะครับ ต้องทำใจว่ามันจะไม่ค่อยออก ของผมช่วงนี้ยังกรีด 3 วันหยุดนะครับ 3 วัน 3 วันพัก ฝนก็ทำท่าจะตกโปรยๆลงมาแต่ก็ไม่ตกนะครับ เมื่อวานนี้ บางหมู่บ้านก็ตกนะครับ หมู่บ้านผมไม่ตกนะครับ แถวบ้านผมไม่ตกเลย ยางถ้าออกดี เวลาเรามากรีดเราจะรู้เลยนะครับว่ายางมัน จะไหลมาทันทีเลย ก็ฝน แล้งวันก่อนนะครับ ตกมาติดต่อกันเป็นอาทิตย์ ฝนหยุดตก ยางไม่ออก นะครับเพราะว่าอากาศ มันไม่เย็นมันไม่หนาวมันไม่เย็นนะครับ ทำให้ยางไม่ค่อยออก ถึง ดินจะเปียกนะครับ ดินจะเปียกชื้นแต่ถ้า อากาศไม่เย็น ก็ไม่ออกนะครับ ก็ต้อง ทำใจสักนิดนะครับเรื่อง ยาง เมื่อก่อน โลกก็ปกติดีนะครับแต่ มาช่วงหลังๆสภาพอากาศนะครับโลกมันเปลี่ยนไป วันนี้อากาศเย็นนะครับน้ำยางจะไหลอย่างนี้เลยนะครับ วันนี้ ก็ออกดี ดีมาก อากาศเย็น ยังไหลติดๆกันอยู่นะครับ แต่ถ้าอากาศ ร้อนก็ ไหลไม่ค่อยดียางนะครับ ไหลไม่ค่อยดีเลย แล้วไม่ค่อยออก ต้อง ยังไหลติดๆกันอยู่นะครับเดี๋ยวไปที่อื่น ต่อ ถ้า ใครมี พื้นที่นะครับติด น้ำหรือว่าติดสระก็ ถ้า ให้น้ำได้ก็ให้น้ำนะครับ แต่มันยางมันเยอะมันก็ต้องใช้ทุนเยอะนะครับ ก็อาจจะลำบาก ส่วนของผมก็คงจะให้น้ำไม่ได้นะครับ ต้องพึ่งน้ำฝนอย่างเดียว ถึงให้น้ำก็ไม่ออกนะครับ ถ้าอากาศมันไม่ให้อำนวย ไม่หนาวเย็น ทางอีสานช่วงนี้น้ำยางก็น่าเริ่ม น่าจะเริ่มลดลงนะครับ เพราะอากาศที่มันร้อนยางก็ใกล้จะผลัดไปแล้ว ทางใต้ใบยังมีอยู่นะครับ เดี๋ยวมกรากุมภาก็ผลัดไป ถ้าอากาศชื้นยางจะออกดี ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยเพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาทุกท่านไว้กับต้นนี้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ